สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ายูเครนจะยังไม่ได้รับอนุมัติ อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะไกลจากชาติตะวันตกโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย เช่น ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส และ เจ เอ เอส เอส เอ็ม อี อาร์ ก็ตาม แต่ยูเครนก็ยังมีความสามารถโจมตีได้จากระยะไกล โดยการใช้โดรนที่ผลิตขึ้นเองในประเทศ ในขณะที่ฝ่ายรัสเซียอาศัยโดรนที่ผลิตจากอิหร่านแบบซาเฮดหนึ่งสามหกโจมตีเข้าไปในยูเครนเช่นกัน แถมยังมีรายงานโดรนแบบดังกล่าว บินไกลลึกเข้าไปในดินแดนของนาโต้ ซึ่งการโจมตีดังกล่าว สร้างความแตกตื่นให้กับคนชาวยูเครน รวมถึงความกังวลในการขาดแคลนพลังงานในหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงครับ โดยทางฝ่ายยูเครนก็ต้องการให้ชาวรัสเซีย รู้ซึ้งถึงผลของสงครามบ้าง พวกเขาเริ่มรุกข้ามพรมแดนในเคิร์ดและทำการโจมตีแหล่งพลังงานของฝ่ายรัสเซีย จนเสียหายหลายแหล่ง ล่าสุด เมื่อคืนของวันที่ สิบ กันยายน ยูเครนส่งโดรนกามิกาเซ่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ ไปโจมตีไกลถึงกรุงมอสโก เมืองหลวงของรัสเซีย รายงานระบุโดยฝ่ายรัสเซียอ้างครับว่า ได้ยิงโดรนของฝ่ายยูเครนตกอย่างน้อย ยี่สิบ ลำ ในเขตมอสโก และอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลำในเขตอื่นอีก แปด เขต แม้ว่าจะยังไม่สามารถพิสูจน์คำกล่าวอ้างดังกล่าวได้ แต่จากคลิปวิดีโอที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียทำให้เห็นชัดเจนว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีที่รุนแรงและต่อเนื่อง โดยเขตมอสโกเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษ โดยเจ้าหน้าที่รัสเซียรายงานว่า มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย เป็นหญิงวัย สี่สิบหก ปี ในย่านรามินสโกเย ใกล้กรุงมอสโก เกิดเพลิงไหม้อาคารภูมิภาคอังเดรโวโรบยอฟ ขณะเดียวกันประชาชน สี่สิบสาม ราย ต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว มีรายงานว่าบ้านเรือนกว่า สิบ หลัง ในภูมิภาคนี้ได้รับความเสียหาย รายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกครับ โดยเซอร์เกย์ ซูเบียนิน นายกเทศมนตรีกรุงมอสโก ยืนยันว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้บนรันเวย์ที่สนามบินจูคอฟสกี้ เนื่องจากเศษซากของโดรนที่ร่วงหล่นลงมา วิดีโอหลายชุดที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียเผยให้เห็น ไฟไหม้ข้างเครื่องบินโดยสาร โดยสนามบินจูคอฟสกี้ เป็นสนามบินร่วมระหว่างพลเรือนและทหาร ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นสถานที่ทดสอบการบินของรัสเซีย และยังเป็นสถานที่จัดงานแสดงการบินและอวกาศนานาชาติมอสโกอีกด้วย การโจมตีดังกล่าวทำให้สนามบินพลเรือนอีก สี่ แห่งถูกปิดลง มีเที่ยวบินจำนวนกว่า ห้าสิบ เที่ยวบินต้องเปลี่ยนเส้นทาง ซึ่งการโจมตีมอสโกมันทำให้เครมลินถึงกับเดือดออกมาโดยวายว่า ยูเครนตั้งใจโจมตีเป้าหมายพลเรือน โดยดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลินกล่าวครับว่า ไม่มีทางเลยที่การโจมตีในตอนกลางคืนในเขตที่อยู่อาศัยจะเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางการทหาร ระบอบการปกครองของเคียฟยังคงแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของพวกเขา พวกเขาคือศัตรูของเรา และเราต้องดำเนินการปฏิบัติการทางทหารพิเศษต่อไป เพื่อปกป้องตนเองจากการกระทำดังกล่าว ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นสงครามนั้นครับ รัสเซียส่งขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนเป็นตึกสูงในยูเครนตั้งแต่เริ่มต้น และยังใช้ปืนใหญ่ถล่มบ้านเรือนอุตสาหกรรม แหล่งพลังงานและยุ้งข้าวของชาวยูเครน การโจมตีลึกเข้าไปถึงกรุงมอสโกในครั้งนี้ จึงเป็นการตอบโต้แบบเกลือจิ้มเกลือ และมันยังน้อยไปเสียด้วยซ้ำครับ หากเทียบกับการกระทำของรัสเซียต่อชาวยูเครน อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ยูเครนและรัสเซียยืนกรานว่าจะไม่โจมตีพลเรือน แม้ว่าการโจมตีรัสเซียเมื่อคืนนี้ ดูเหมือนจะโจมตีอาคารพลเรือนหลายแห่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บก็ตาม ยังไม่ชัดเจนว่าเป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารถูกกำหนดเป้าหมาย โดยตั้งใจหรือไม่ หรือโดรนอาจพลาดเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ เนื่องจากความผิดพลาดทางเทคนิค การรบกวนของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือเพียงแค่ถูกยิงตกเหนือพื้นที่พลเรือน การโจมตีดังกล่าว ยูเครนใช้โดรนแบบลูดี้ มีลักษณะคล้ายกับโดรนแบบเบเลกต้า ที บี สอง ของตุรกี ถูกพัฒนาจากบริษัทแอนโตนอฟของยูเครน มีน้ำหนักหัวรบที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์หรือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม พิสัยทำการบินมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งแม้จะมีรายละเอียดออกมาเปิดเผยไม่มากครับ แต่ก็มีการคาดกันครับว่า การใช้โดรนโจมตีที่มีพิสัยไกลนั้น อาจได้รับความร่วมมือจากการใช้โครงข่าย Starlink ของอีลอน มัสก์ก็อาจเป็นได้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ